ตอนนี้ Canva นะคะได้เปิดฟีเจอร์ใหม่นะคะที่มีระบบ เอ ไอ เข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ เราจะดึงมา สาม ฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะคะ มารีวิวการใช้งานให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ ซึ่ง Canva นะคะก็เป็นแพลตฟอร์มนะคะที่คนทั่วไปตอนนี้รู้จักกันเยอะมากๆเนาะไม่ว่าจะเป็นสายทำงานด้านไหนก็รู้จัก ซึ่งตูมตามก็รู้จักดี
รู้จักดีเลยค่ะ
ค่ะ ซึ่งแพลตฟอร์มนี้นะคะก็คือเป็นที่ยอมรับนะคะ แล้วก็เป็นที่นิยมมากนะคะ ด้วยความที่เขามี template นะคะ ให้เลือกใช้งานหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน artwork ที่เป็นภาพนิ่งนะคะ หรือวิดีโอก็ตามนะคะ ไม่ว่าคนที่จะทำเป็นแล้วนะคะ หรือมือใหม่ก็สามารถเข้าไปทำได้เลยนะคะ อันนี้หนึ่งเป็นการ recap คร่าวๆนะคะว่า Canva คืออะไร ยังไงเพื่อนๆก็ไปลองเล่นกันดูได้นะคะ โดยที่มีทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบเสียตังค่ะ และถ้าเพื่อนๆดูถึงตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ โอเค งั้นเรามาดูกันเลยนะคะ สาม ฟีเจอร์ เอ ไอ ใหม่นะคะ ของ Canva นะคะ ที่น่าสนใจวันนี้เราหยิบยกเรื่องอะไรมาบ้างคะ
ค่ะ มีทั้งหมด สาม ฟีเจอร์นะคะ ฟีเจอร์ที่ หนึ่ง นะคะ ก็คือ Magic Edit and Eraser ค่ะ เอ่อ โดยฟีเจอร์ตัวนี้นะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนวัตถุในภาพค่ะ เพียงแค่เราใช้ brush ระบายลงไปในพื้นที่ที่เราอยากเปลี่ยนค่ะ หลังจากนั้นก็พิมพ์ prompt เข้าไป
แล้วก็กด generate นะคะ มันก็จะเป็นดอกไม้แทนไมค์ตัวนี้ โดยมีดอกไม้ให้เราเลือกทั้งหมด
สี่ภาพนั่นเองค่ะ
สี่ค่ะ โดยอันนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ที่จะทำให้ทำงานได้รวดเร็วนะคะ ถ้าโดยปกติตาม process ปกติมันก็ต้องเกิดการ retouch นะคะ เข้าเข้าออกหลายๆขั้นตอนนะคะ กว่าที่จะได้การเปลี่ยนวัตถุแบบนี้นะคะ โดยประโยชน์ของฟีเจอร์นี้นะคะ ที่หนึ่งเห็นหลักๆเลยนะคะ ก็คือเรื่องการทำ storyboard นะคะ สมมุติว่าหนึ่งหาภาพนะคะ เพื่อจะมาทำ storyboard ให้ลูกค้านะคะ แล้วในภาพมันเกิดมีวัตถุที่หนึ่งไม่ต้องการและอยากจะเปลี่ยนวัตถุนั้นอะให้เป็นสิ่งที่เช่นสมมติเปลี่ยนเป็นสินค้าของลูกค้าหรือเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจอย่างอื่นหรือเปลี่ยนเป็นอะไรเงี้ยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ต่อมานะคะมาเป็นฟีเจอร์ที่สองนะคะของวันนี้ที่น่าสนใจค่ะ
ค่ะ ฟีเจอร์ที่ สอง นะคะ ก็คือ Edit with Beat Sync ค่ะ ฟีเจอร์นี้นะคะจะสามารถตัดต่อวิดีโอค่ะ ให้ sync กับจังหวะเพลงของเราได้ง่ายๆเลยค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ก็คือง่ายมากๆเลยค่ะ แค่เราโยนวิดีโอแล้วก็เพลงของเราลงไปค่ะ จากนั้นเราก็กด Sync Now นะคะ เขาก็จะขึ้นเส้นขาวๆมาให้เราค่ะ แค่นี้ก็สามารถได้วิดีโอที่ sync กับเพลงเรียบร้อยแล้วค่ะ
ซิงก์กับเพลงแล้ว แล้วซึ่งตอนที่เราลองใช้งานลองเล่นมานะคะ ก็จริงๆวิดีโอจะเป็น footage เลยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นภาพนะคะ ภาพนิ่งนะคะ เอามาต่อๆกันก็ได้นะคะ แล้วเพลงเนี่ย เท่าที่ลองเล่นก็สามารถใช้เพลงจากที่เรามีอยู่แล้ว อัปโหลดเข้าไปก็ได้ หรือสามารถเลือกเพลงจากฝั่ง playlist ใน Canva ก็ได้นะคะสำหรับอันนี้นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์ถ้าเปรียบเทียบกับการใช้งานในด้าน Production ของหนึ่งเนาะ ก็คงมองว่ามันเป็นอะไรที่ช่วยอาจจะเป็นช่วงตอนที่เรากำลังเข้า process post production นะคะ สมมติว่าลูกค้าเกิด เลือกเพลงไม่ได้นะคะว่าอยากได้เพลงโทนไหนแบบไหนนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราเอาเพลง สอง เพลงนะคะโยนเข้าไปบน footage นะคะ เพื่อให้เขาเห็นภาพว่าเพลงนี้กับ footage ที่เราถ่ายมามัน match กันไหมแล้วเป็นอย่างที่เขาต้องการหรือเปล่า อันนี้ก็ช่วยประหยัดเวลาของ Editor ได้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ดูถึงตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ ไปค่ะ ต่อไปฟีเจอร์ที่ สาม ค่ะ
ค่ะ ฟีเจอร์ที่ สาม นะคะ ก็คือ Create an Animation ค่ะ ซึ่งฟีเจอร์นี้นะคะ เราสามารถ Animation ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักนะคะ ให้เคลื่อนไหวได้ง่ายๆ เพียงแค่เราลากเส้นค่ะ
อืม แค่ลากเส้นเอง
ใช่ค่ะ เราแค่กดเข้าไปในฟีเจอร์นะคะ แล้วก็ลากเส้นตัวการ์ตูนค่ะ
ค่ะ
แค่นี้เราก็สามารถ animate การ์ตูนได้แล้ว แต่เรายังสามารถปรับ
อืม
movement ของการ์ตูนได้ด้วยนะคะ ว่าอยากให้ smooth หรือว่าอยากจะให้เคลื่อนไหวได้เร็วขึ้น
ค่ะ โดยที่เราสามารถใช้การ์ตูนของเราก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค หรือจะลองเล่นโดยใช้ของเขาก่อนก็ได้นะคะ เขาก็จะมีเป็นเหมือนไอคอนตัวการ์ตูนให้ลองเล่นนะคะ
โดยประโยชน์ของฟีเจอร์ตัวนี้นะคะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับอินโฟกราฟิกนะคะ จะทำให้ตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักของเราเนี่ย pop up ขึ้นมาหรือว่าเคลื่อนไหวก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเรายังไงก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะคะ โอเคค่ะสำหรับตอนนี้นะคะหนึ่งก็มา wrap up ให้ฟังแล้วกันเนาะก็คือ AI ง่ายๆเลย เป็นที่รู้จักนะคะใช้งานง่ายนะคะ มี template ให้เลือกหลากหลายมาก แล้วก็ template สวยมากๆนะคะ และยิ่งตอนนี้นะคะมีฟีเจอร์ที่เกี่ยวกับ AI นะคะ ใหม่ถึง สิบ ฟีเจอร์นะคะ โดยที่วันนี้หนึ่งดึงมา สาม ฟีเจอร์นะคะ มารีวิวให้ฟังนะคะ โดย สาม ฟีเจอร์ที่หนึ่งดึงมาเนี่ยเป็นฟีเจอร์ที่ไม่เสียเงินนะคะ เพื่อนๆสามารถไป login ลงทะเบียนแล้วก็ลองเล่นได้เลยค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ประเภทนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะคะ ยังไงก็สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ